สวัสดีค่ะ Bright Girl ค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของการให้สีสันตัวอักษร ในแอป ไอบิสเพ้นท์ นะคะ อันดับแรกค่ะ ต้องเข้าตัวของแอป ไอบิสเพ้นท์ ไอคอนตัวของ ไอบิสเพ้นท์ คือตัวนี้นะคะ เวลาที่จะเข้า ไอบิสเพ้นท์ นะคะ ให้แตะตัวนี้นะคะ คำว่าแกลเลอรี่ของฉัน แล้วก็พอแตะแกลเลอรี่ของฉันแล้วนะคะ แตะเครื่องหมายบวกค่ะ นี่นะคะ สัญลักษณ์เครื่องหมายบวก ถ้าเป็นจอโทรศัพท์ปกติค่ะ จะอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าเป็นตัวของไม่ว่าจะเป็นตัวของ iPad หรือแท็บเล็ต หรือเครื่องจอใหญ่ๆอะค่ะ จะอยู่เครื่องหมายบวกจะอยู่ด้านบนนะคะ แตะบวกปุ๊บ ตรงนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการทำอัตราส่วน แต่ในกรณีที่จะทำเป็นสติกเกอร์ไลน์อะค่ะ หรือข้อความที่ไม่มีพื้นหลังนะคะ ก็ทำได้ อันนี้นะคะจะนำเสนอในรูปแบบของสติกเกอร์ไลน์ โดยการแตะตัวคำว่า Chat Stamp ค่ะ อันนี้นะคะ นี่นะคะคืออัตราส่วนของสติกเกอร์ไลน์เวลาจะทำค่ะย่อนิดหนึ่ง ให้มันเห็นขอบ ทั้งสี่ด้านนะคะจาก อันนี้นะคะ สัญลักษณ์ของ layer ก็คือหมายเลขหนึ่งค่ะ แตะ layer นะคะ แล้วก็เวลาจะทำสติกเกอร์ไลน์อะค่ะ เขาจะต้องปรับเป็นพื้นหลัง ตัวนี้นะคะ ตัวของหมากรุกอันที่สอง พอได้อย่างนี้นะคะ สมมุติว่าจะใส่รูปก็ใส่รูปก่อนได้นะคะ แต่อันนี้เนี่ย แอลจะแบ่งปันเรื่องของเทคนิคการเทสีอะค่ะ โดยเขียนข้อความให้สีสันข้อความ นี้นะคะ จะเขียนข้อความอย่างเดียว โดยการแตะตัวนี้ค่ะ พู่กัน แล้วก็เลือกตัว T ค่ะ นี่นะคะตัว T นะ แล้วก็แตะหนึ่งครั้งค่ะ ที่นี่นะ พอแตะปุ๊บ เลือกคำว่าเพิ่มข้อความค่ะ ในกรณีที่เขาเรียกว่าผืนผ้าใบค่ะ ไปไกล จับมาได้ แล้วก็แตะที่นี้นะคะ หนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์ค่ะ พิมพ์ข้อความได้เลย อันนี้นะคะ ข้อความมันเล็กไป แตะขนาดได้ ปรับได้ แล้วก็รูปแบบค่ะ อันนี้นะคะ หลายท่านอาจจะเจอแบบว่าสีอื่น ถามว่าได้ไหม ได้ค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสีขาวเหมือนของแอลนะคะ พอได้ตรงนี้นะคะ ค่อยแตะถูก ทีนี้นะคะ พอได้ตรงนี้นะ ข้อความมาแล้ว ให้แตะตัวนี้ค่ะ แตะ layer ที่สองนะคะ ที่เป็นหมายเลขสอง พอได้อย่างนี้นะคะ แตะสามจุดค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าแปลงเป็นภาพแรสเตอร์ นี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แตะคำว่าใช่ พอแปลงได้แล้วค่ะ ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นิดหนึ่ง โดยการแตะตัวทีข้างล่างตรงนี้ เลือกเป็นสัญลักษณ์ถังสีนะคะ ข้างล่างเปลี่ยนสีได้ค่ะ แล้วก็เลือกสีที่ต้องการ ในที่นี้นะคะ สีนี้นะ พอได้สีตรงนี้ค่ะ แอลจะแตะตรงนี้ ย่อลง จากนั้นนะคะ จะไปตรงนี้ค่ะ ตัวของสี่เหลี่ยมเส้นปะด้านบน แล้วก็เลือกคำว่าเลือกค่าความโปร่งใส ให้เป็นแบบนี้นะคะ ข้อความต้องมีเส้นปะ มันจะง่ายขึ้นตรงที่ว่าจะไม่ออกมานอกข้อความค่ะ นี่นะคะ แอลจะซูม แล้วก็แตะได้เลยค่ะ อยากได้สีอื่นอีก เปลี่ยนสีเรื่อยๆได้นี่เป็นเทคนิคที่ทำให้แบบว่าหลากสีนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เปลี่ยนสีได้เรื่อยๆนะคะนี่นะคะ ข้อความสังเกตไหมคะ ข้อความหลากสีเลย พอได้แบบนี้นะคะ ให้แตะตัวนี้ค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า ลบพื้นที่ที่เลือกสามารถที่จะทำโค้งได้นะคะ ตรงนี้นะ แตะตัวนี้ค่ะ เลเยอร์ การจะทำอักษรโค้งนะคะ นี่นะ แตะลูกศรสี่ทิศค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า รูปแบบการไล่แสงเงา ตรงนี้นะคะ ในกรณีที่ข้อความยาวไป คือในที่นี้ถ้าสมมติว่าเกินสองบรรทัดอะค่ะ มันจะเป็นแกน y ปรับค่าให้เหลือหนึ่ง แต่ตรงนี้ข้อความบรรทัดเดียวให้ใช้แกน x นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการดัดเส้นค่ะ ให้โค้ง ให้ข้อความมีความโค้งอะค่ะ ความโค้งในตัวเขา นี่นะคะ พอได้แล้วค่ะ แตะเครื่องหมายถูก จากนั้นนะคะ จะไปบันทึกค่ะ นี่นะคะ ลูกศรตรงนี้นะ แล้วก็เลือกคำว่าบันทึกเป็น พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใสในกรณีที่ต้องการทำเป็นสติกเกอร์นะคะ หรือภาพไม่มีพื้นหลังนั่นเอง จากนั้นนะคะ แตะอันนี้อีกรอบหนึ่ง ลูกศรตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าย้อนกลับไปแกลเลอรี่ของฉันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อเป็นการรับข้อมูล กดถูกใจและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ